เลยแหวกพุ่มไม้เข้าไปดูเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านกระหม่อมฉันเห็นทั้งสองตาเลย
อืม
เห็นเจ้าหญิงศรีสุรางกับไอ้สิงหลากำลังนั่งจุกจิบฟันกันอยู่เลย แต่ด้วยความปรารถนาใดดีก้าหม่อมฉัน
ปรารถนาดี
ปรารถนาดีก้าหม่อมฉัน
มันโกหกแล้วพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันได้เข้าไปตักเตือนให้ความหวังดีนะ สิงหลาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องไอ้สิงหลาโมโหกล้าหม่อมฉันมาหากพระองค์มาช่วยกล้ามฉันไว้ไม่ทันกล้าหม่อมฉันคงปากฉีกถึงรูหูแน่
ทำไม ไอ้สิงห์ลา
พระเจ้าค่ะ
ที่ท่านพี่พูดมา เป็นความจริงหรือไม่
ขอเดชะ นิสัยใจคอกระหม่อมเป็นเช่นไรพระองค์น่าจะรู้ดีไอ้ความคิดชั่วร้ายแบบนี้ไม่มีในหัวกระหม่อมหรอกพระเจ้าค่ะ
นี่ มีอะไรหรือเปล่า
แก้ตัว ทำไม ทำแล้วไม่กล้ายอมรับผิดเหรอเลิกได้เลยนิสัยแบบเนี้ยทำอะไรก็กล้ายอมรับซะบ้างสิฮะเจ้าพี่ไปค่ะ
ว่ายังไง
ฉันไม่เชื่อหรอก คนมานี่ฟังเมียก่อน
ว่า
คนทั้งสองคนน่ะ จะมาเจอกัน มันบังเอิญเกินไปไหมคะผมจะคิดว่าต้องมีการนัดแนะ
หมายความว่าอะไร
จดหมายไหมคะ
จดหมาย
ต้องเขียนจดหมายนัดแนะกันแน่ๆเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
ว่ายังไง
ผัวรอเมียตรงนี้ เดี๋ยวเมียจัดการให้เองทุกอย่าง เดี๋ยวเมียรับจบเอง
งั้นพี่รบกวนที
อยู่ตรงนี้ผมไม่ต้องพูด
พี่อยู่ตรงนี้
ไม่อยู่ตรงนี้นะเป็นกำลังใจให้เมีย
งั้นเดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวเมียจะจัดการให้
วานถีบสักทีเถอะ ดัดจริตนะน้องเนี่ย
น้อง
ก็น้องไง
ว่ายังไง
จดหมายอยู่ไหน
จดหมายอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
จดฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่อง จริตจากการเอามา จดหมาย เอามา
แผนการของเธอใช่ไหม
ทำไม
สารเลว
ขอบคุณ
เก่งจังตัวเท่าหมาเนี่ย
เสียลา เอาจดหมายมานี่พูดดีๆแล้วนะ
ทีนี้เป็นไบโพล่าแน่ ยกขึ้นเดี๋ยวลงเป็นไรเนี่ย
คุยกับผู้ชายต้องพูดดีๆนะ
เอาเหรอ
เอาจดหมายมา
องค์หญิงไม่ต้องหาหรอก องค์หญิงเขียนยังไงก็บอกเขาไปเลย
ว้าย พูดตบไหมตบซะดีไหมตบไหม ไม่ได้อ่ะ หล่อเกิน จริง หนูชอบผู้ชายมีหนวด
ไม่มันจักรจี้อะ
เอามาโอ๊ย เอามา เอา
เอาไปนานแล้วเอาไปนานแล้ว
อยากจะจับมือก็ไม่บอกล่ะ
สรุปใครมีชู้กันแน่วันนี้
เจ้าพี่
ว่ายังไง
นี่คือ จดหมาย เจ้าพี่ต้อง ใจเย็นๆและอ่านนะทุนหัวของเมีย เมียจะเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้
คือ พี่ขอบใจเจ้ามากก็ดีเหมือนกัน ถ้าหากว่ามีจดหมาย จะได้รู้ความจริง ว่าใครกันที่เป็นคนโกหกเพราะฉะนั้นท่านพี่รบกวนอ่านจดหมายทั้งสองฉบับนี้ที น้องฝากหน่อย
ขอเดชะ
ว่า
กระหม่อมฉันอ่านไม่ออก
เอา อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
เดี๋ยวก่อนเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่มาตั้งหลายปีแต่อ่านหนังสือไม่ออกนี่นะ
ก็จับใบดำใบแดงมาพระเจ้าค่ะ
จับใบดำใบแดงมาได้
วันแรกก็ได้ใบดำโอ้โหเสียใจร้องไห้ดิ้นเลยทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เห็นใจว่าไอ้หนูไม่ต้องเสียใจลูกเดี๋ยวให้จับมาอีกรอบนึงทีนี้ก็ได้ใบแดง
ได้ใบแดง
ใบแดง
โอ้โหทีนี้ก็สมใจเลยนะสิ
สมใจก็อยากรับใช้ชา
อ๋
โอ้โห
ติ
อ
อยากรับใช้ชาติมึงพูดหน้าด้านๆมึงอยากมีผัวเป็นทหารเดี๋ยวไม่ว่า
ฮะ ขมิบปาก เดี๋ยวมึงก็ได้ฉลองกูแล้ว มึงเคยไปไหมปากอ่าวนะ เดี๋ยวกูจะพาไปเก็บหอยหลอด
เอาล่ะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะขออ่านจดหมายทั้งสองฉบับนี้เอง
ทรงทอดพระเนตรเองเลยพระเจ้าค่ะ
ฮะ อีเมียชั่ว บัดซบ ไอ้สิงหรามึงหนีกูไปไหน
โอ้ยเอาเลย
เดี๋ยวค่อยรับรางวัลให้กูตบก่อน
เดี๋ยว ไอ้เจ้าใจร้าย
ถ้าแบ่งคนละครึ่งกูจะไม่ตบ
กระหม่อมฉันบอกแล้ว
ไม่เป็นความจริงไปคะ
กูมานี่นิน กับผู้
ขอบคุณครับ
กูมา ได้รู้กับตา อีเมียชั่ว ต่ำช้า ทำกูชะลาเหลือหลาย
สิ่งเมียเปล่าเลยเปล่า
สีสุราง
เลยเมียไม่เคยคิดชั่วไม่ร่วมทาง
สีกา
จมหัว ให้มุมผัว เสียหาย เมียกำลังตั้งท้อง
เมียชั่ว
น้องรู้ว่าน้องถูกแกล้งเป็นเรื่องเสกสรร ปั้นแต่งของนางตำแหน่งเมียสาย
ถ้าสิงหลาไม่ผิด
ใจเจ้ามาก
ก็จะไม่คิด จำนน
สิงห์เรา
สิงหลาก็เป็น ขุนพลไม่ใช่เป็นคนเสียหาย ก็เพราะไอ้เฮียหานศึก
เฮ้ย กูชื่อเฮียมหันตึก
ฮะ
กูชื่อเฮียม
เอ้ากูร้องผิดเหรอเนี่ย
เออมามึงหายไปไหนนะ
ขอโทษขอโทษ
ร้องดีเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่นะเฮียมนะ
เออร้องงี้จบหนังสือมาได้ไงวะ
ขอโทษขอโทษ
เฮียม
เฮียมนะ
เออ
ก็เพราะไอ้เฮียมหานศึก
ใช่
นั้นเขาผนึก กับศรีวิกาทั้งศรีสุราและสิงหลา
กูไม่อยากจะเชื่อ
จึงถูกอิจฉาคิดร้าย
พระองค์มาเห็น กับตาเลย ไอ้สิงหราคิดชั่ว
มันคงไม่ได้แล้วคุณเจ้าค่ะ
มัน
เนี่ย มันใส่ความกระหม่อมเนี่ยสองสามเสียงแล้วเนี่ย
เสียงไม่ไหวก็ มันต้องลอง
สรุปแล้วจะเชื่อได้ไหมเนี่ยฮะ
เสียงแห้ง
เสียงแห้ง
ลองทางในไง ไม่ได้เหรอ
ได้อาจเชิญตามสบาย
มันจ้องจะร้องทางนางเอกอ่ะ
พระองค์มาเห็นกับตา ไอ้สิงหราคิดชั่ว มันแอบมาตีท้ายครัว อย่างนี้เงาหัวต้องหาย มันหุ้มเปลือก สวมปลอก
กูไม่ได้ทำเนี่ย
สองมันมารอราชา นี่มันลูกน้ำฝน
เจ้าพี่ไหมคะ
ปนน้ำท่า
หุบปากเงียบ
ไอ้สิงหราม
ฝ่าพระบาท
เร็วร้าย อย่างนี้ต้องบท
กระหม่อมไม่ทำ
ใช้กฎเยี่ยม มิใช่กล่าวเสียมเขาควาย
แกเอาอะ
ไม่จริงนะไหมคะ
ท่านพี่เฮียพันศึก
ผมจะถูกใส่ร้าย
เราได้กล่าว
จงรับคำสั่ง จับตัวไอ้สิงห์สุรางไอ้สิงห์ลาจับเป็นไม่ได้ จับตายไม่มา
องค์หญิง
รับไปกล่าวพระเจ้าค่ะ
หนีไป
ไอ้สิงหรา
ไป
ไอ้สิงห์ลา
ไอ้ชายชั่ว
จับตัวไม่ได้ ค่อยๆเดิน